จังหวัดสุโขทัยของเรานะคะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ชื่นชมการแสดง Mini Light and Sound ที่จัดไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมากันอย่างคับคั่งทีเดียวนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะคะ จังหวัดสุโขทัยของเราโดยนายนพฤทธิ์ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยร่วมกับว่าที่ร้อยเอก สันติพงศ์บุญยเลิศสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัยจัดการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน at สุโขทัยณวัดสระศรีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ เป็นกิจกรรมสุโขสุขีที่สุโขทัยซึ่งเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและจังหวัดสุโขทัยค่ะ อีกทั้งจังหวัดสุโขทัยของเราก็มีทุนทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ นะคะที่เราเนี่ยได้รับรางวัลเป็นการรับรองจาก UNESCO ถึง 4 การรับรองด้วยกันนะคะให้เป็นเมืองมรดกโลก มรดกแห่งความทรงจำแล้วก็เมืองสร้างสรรค์และเมืองแห่งการเรียนรู้นะคะและเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางจาก จังหวัดต่างๆ มาเยือนในจังหวัดสุโขทัยเราในช่วงของวันหยุดยาว สามารถที่จะเป็นการส่งเสริมการค้าในภาคเศรษฐกิจ ภาคชุมชน ในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง และมีระยะเวลากำหนดจัดการแสดงในวันเสาร์สิ้นเดือน เดือนละ 1 ครั้งรวม 5 ครั้ง ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกิจกรรมในงานก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน at สุโขทัยหรือว่า Mini Light and Sound เรื่องความรุ่งเรืองเมืองสุโขทัยผ่านการเล่าเรื่องจากนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กว่า 100 คนนะคะ ก็บอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าภาคภูมิใจในอาณาจักรสุโขทัยที่ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม ในพุทธศตวรรษที่ 18 ราวปีพุทธศักราช 1792 นะคะ ในยุคนั้นพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาทโขนลำพงเป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้สถาปนาเอกราชให้รัฐสุโขทัยเป็นอาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สร้างความตื่นตาตื่นใจความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาชมเต็มทุกรอบเลยนะคะ อีกทั้งในรอบสุดท้ายที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จองผ่านระบบออนไลน์ และก็จองบริเวณหน้างานมากกว่า 300 คนทีเดียวนะคะ
It was amazing, super nice. First time for me in Thailand. The show was super good. Fireworks, dancers, amazing.
ดีมากเลยครับ เป็นครั้งแรกที่เข้ามาดู Mini Light and Sound ครับ ประทับใจครับได้เห็นรากเหง้าของความเป็นสุโขทัยมันดีสุดยอดเลย
อยากจะให้จัดบ่อยๆไหมคะ
อยากครับ เพราะว่าวันนี้มาเห็นคนต่างถิ่นเขามาได้ดูแล้วเขาดูมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้น คว้ากล้องขึ้นมาถ่ายบันทึกความประทับใจเป็นช่วง แล้วก็รู้สึกยินดีไปด้วยครับในฐานะเจ้าบ้าน แล้วก็เป็นแขกที่เข้ามาดูด้วยครับ
I really loved that little performance. It was absolutely beautiful. สวยมากๆ
ซึ่งนับเป็นผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน at สุโขทัยหรือ Mini Light and Sound ณ วัดสระศรีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัยค่ะ สามารถที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์การท่องเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและจังหวัดสุโขทัยสร้างรายได้ให้กับชุมชนผู้ประกอบการในด้านของการท่องเที่ยว ทั้งธุรกิจที่พักโรงแรมการขนส่งด้านการท่องเที่ยวนะคะ ร้านค้าของฝากของที่ระลึกอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสุโขทัยค่ะ เที่ยวสุโขทัย สุโข สุขี ที่สุโขทัย